อ่ะโอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นเว้นใหม่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะมา รีวิวอีเวนต์ใหม่ ก็เป็นได้มาแล้ว คือได้มาแล้วครับ ตีเป็นบวก7เรียบร้อยละ ก็ตกแลนด์มาร์คตัวเองแล้วจะได้สร้าง ถ้าเกิด 85% ติดจะได้สร้างหลุมดำ ก็วันนี้จะมาเล่นคู่กับนาฬิกาเลยแล้วกัน เพิ่มความแรงครับ ใส่หมีเข้าไป หมวกน้ำหอม ตัดนางฟ้าขโมยมาเบิด จุดสตาร์หรอ ไม่เป็นไร ออฟทับก็ช่างมันฮะ <coughs> เล่นเป็นเคนเน่นดีกว่า ได้แลนด์มาร์ค งั้นก็จะใส่กล่องบินแล้วกัน รีวิวเป็นเดี่ยว4นะฮะ เพราะเดี่ยว4มันจะได้แบบ สนุกมากขึ้น โอเค อีเวนต์นี้ผมหมดทองไป4ล้าน กว่าจะได้มาอันหนึ่ง โคตรลำบากผมต้อง fix แต่ A แล้วพอ fix เสร็จปุ๊บ เปิดได้ A บวกมาเฉยเลย คือแบบ GM แม่งคิดอะไรอยู่ มาดูจี้แล้วกันนะครับ ก็ใช้ได้นะ หมวกคู่ขี้ น่าจะชนะเกมมาได้มั้ง ได้เงิน ขโมยมาเบิร์ด การ์ดดวง เข็มทิศนะครับ อันนี้ตานางฟ้า โอเคมันน่าจะติดมั้งละมั้งเนี่ย ได้สักอันแล้ววะเฮ้ย โอเค เต่าใหม่เมื่อกี้ลองไปเล่นมาเกม2เกมนะครับตอนไปเก็บรอบโหเพี้ยนมากเพี้ยนสุดๆ เนี่ยไม่ออกเลยหมวก โอ้ย ไม่มีใครกันเกาะด้วยดิ สวยแล้ว โอเคมีคนกันเกาะแล้วฮะ ยาวๆไปเลย โอ้โหอะไรเนี่ยมาตกอยู่แค่เนี้ย โอ้กองบินออกโชคดีฮะ โอ้ไม่งั้นตายห่าแน่ โอ้ skill ไม่ออกเลย อะไรวะเนี่ย โอเค ถ้างั้นผมจะไปเอาเมืองคูณ2แล้วกันสีฟ้าเพราะว่ามันจะได้แพง เอาจริงด้วย โอ้โห พี่แกจะโหดไปไหน อ่ะงั้นยาวๆไปก่อนแล้วกันนะเอาเมืองไว้ก่อน เอางี้ไหมลองสองหลังแล้วกัน โอ้โหเบิ้ลอีกสวยแล้ว มีกระดิ่งกันทุกคนไหมเนี่ย ไม่มีนะ ขอบคุณที่มันไม่ใช่7มีเบิ้ลบินไหม ไม่มีใครมีเลยนะ โอ้โหตกกระลาง นี่ผมลืมใส่จี้ยกแมปมานะเนี่ย ไม่เป็นไร คงไม่มีผลต่อการเล่นแล้วเท่าไหร่12ได้ไหม โอ้โห 6อีกแล้วอะ มันจะได้ทดลองจี้ไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้ สวยมาก ขาดไหม ขาดไหม ไม่ขาดนะฮะ โอ้ เสียดายอยู่ โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ เต่าทอยได้กากมาก 40% นะ แต่น้อยกว่าเต่าเก้านะ เต่าเก้า 42 ก็ถือว่าน้อยอยู่อะฮะ วันนี้ผมจะได้ทดลองไหมเนี่ย มันก็ใช้ยากอยู่นะ ฝ่ามันจะได้สร้างหลุมดำ ฝ่าจะได้แลนด์มาร์ค นาน ตกแลนด์มาร์คแล้วน่ะ ชิป เดี๋ยวตาหน้าลองเอาอีกตัวมาเล่นดีฝ่าไอตัวที่ ดึงเข้าแลนด์มาร์คเพราะว่า เราน่าจะมีโอกาสดึงมากกว่าที่จะโอกาสดึงจากจุดบินอะ นะมีไม่ออกเลยเว้ย เย้ย หรือว่าจะเล่นเซตนี้แต่เล่นจิ้งจอกดีเพราะว่าจิ้งจอกมันดึง มันบินด่วนอะ มันน่าจะมีโอกาสมากกว่า บริจาค โอ้ชีวิต ไม่ได้อะไรเลย จบ triple ได้เนี่ย อ๋อบินแล้วอ่ะ ด่วนมาเนี่ยถ้าไม่ด่วนเดี๋ยวจะลองตกแลนด์มาร์คให้ดูนะครับ อ่ะ โอเคตกด้วย อ่ะโอเคนะครับจี้ออกทั้งสองตัวนะ ก็คือสร้างหลุมดำสร้างตรงจุดบินแล้วกันกันเขาบินอีกรอบ แล้วก็ดึงเขามาแลนด์มาร์คเรา โอเคไม่บิน ก็เสียไปครับ มันเป็นจี้ที่โกงอยู่นะผมว่า แต่มันใช้ยากอะในความคิดผม บิน ไม่กระโดดข้าม อะไรดีวะ ชิปหายแล้ว มีตัดแลนด์มาร์คมีตัดคู่ มีตัดการ์ดด้วย ซวยเลย สวย สวยชิป บอกตรงว่าโคตรสวยเลย อ่ะ กองบิน โอ้ย รอด โอ้ย ลุ้น เนี่ยทุบไปดิ ทุบไปเถอะไม่มีอะไรทุบเลย ทุบเกาะ นั่นแน่มียกเมืองด้วย มันบินข้ามเว้ย เอา5ได้ไหม ได้2ก็ไม่เป็นไร ได้นางฟ้าดีจัง อ้าว โอเค ก็มีประโยชน์อยู่นะเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย 18 ล้านเบาๆ โอเคล้มละลายไปแล้วหนึ่ง บินดีฝ่า เพื่อเขาบินไงฮะ ตัดการ์ดด้วย จะเอาคนเนี้ย <laughs> ฮันนะ มีออก มีออก บินไหมเนี่ย ขายเว้ย เอาให้ตาย อย่าให้รอด เพราะเขาจะจบแล้วไง เราต้องประหารชีวิตก่อน เย้ย สวยแล้ว โอ้โหเบิ้ลจริงด้วยอ่ะโอ้โห คือแบบ หมดอารมณ์ที่จะพูด ทีนี้กดคุกกี้ดีฟ่า นึกแล้วมันต้องเบิ้ล ออกมาเถอะไม่สนใจอ่ะ ไม่สนใจโลกออกมา ตรงเนี้ยแม่งเดี๋ยวมันจบ สัก7ได้ไหมโอ้ไป8เลยแน่ โอ้ได้7ด้วยดีจัง 7 เย้ย อย่าบินด่วนนะ อ้าว สวยแล้ว โอ้ย รอด ต้องรอด ต้องรอด ต้องตอกย้ำหน่อย ฟึบ เย้ย สวยแล้ว อ้าว มาให้ตังค์มันซะงั้น อ่ะ โอเค บินละ ไปไหนดีวะเนี่ย เป็นอะไรที่ช้ามาก เอานี่แม่งเลย นี่ นี่ เอาดิ มันต้องโดนบ้างเหรอวะ น้ำหอมแรงไหมเนี่ย โหรอดแกรอดอีกนะ ไม่รอดแล้วครับ ต้องเบิ้ลไว้เยอะ เบิ้ลไว้เยอะ ตกแม่งเลย ก็ติดดีนะ 85% ก็ติดทุกครั้งที่ตกเลยเนี่ย ผมจะไม่มีที่ไม่ตกเลย ยังไม่ที่ไม่ติดอะ ติดทุกครั้งเลย ไปบินเฉย บินด่วนด้วย โอเค ชนะครับ ชนะหมดเวลา <laughs> ดีจัง มันยาวแล้ว ก็พอรู้แล้วนะครับว่ามันทำงานยังไง เป็นยังไง อ้าว หลุด ก็ เอาไว้ จะมาเล่นตัวใหม่ให้ อีตัวอื่นให้ดูนะครับ ถ้าเกิดมีตัวไหนก็ลองแนะนำมานะครับ ใต้คลิปเมนต์ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ